เหตุใดที่ต้องดาวน์โหลด Facebook ผ่าน Huawei AppGallery คำตอบอาจจะทำให้คุณตกใจ สำหรับผู้ใช้สมาร์ทโฟน Huawei คุณอาจสงสัยว่าทำไมต้องดาวน์โหลด Facebook ผ่าน AppGallery ที่เป็นแพลตฟอร์มเฉพาะของ Huawei แทนคำตอบคือ AppGallery ไม่ใช่แค่แหล่งดาวน์โหลดแอปธรรมดา แต่มีข้อดีที่เหมือนไม่มีใคร AppGallery เป็นแพลตฟอร์มที่ออกแบบเพื่อผู้ใช้ Huawei โดยเฉพาะมีข้อได้เปรียบที่คุณไม่ควรพลาด มันเป็นแหล่งดาวน์โหลดแอปที่ปลอดภัย และมีการตรวจสอบความปลอดภัยอย่างเข้มงวดทำให้คุณได้ใช้แอปต่างๆ อย่างปลอดภัย และมั่นใจว่าข้อมูลส่วนตัวของคุณจะไม่ถูกเปิดเผยหรือถูกละเมิด แต่นี่ไม่ใช่สิ่งเด่นเพียงอย่างเดียว AppGallery ยังมีการปรับแต่งแอปเพื่อทำให้ทำงานได้ลื่นไหลกว่า และประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้นทำให้คุณได้ประสบการณ์ในการใช้ Facebook บน Huawei ที่ดีขึ้นอีกแล้ว ปลอดภัยและเป็นส่วนตัวสูงสุด AppGallery มีระบบตรวจสอบความปลอดภัยที่เข้มงวดมาก มันใช้กลไกตรวจสอบความปลอดภัยแบบ สี่ ชั้นเพื่อคัดกรองแอปพลิเคชัน ตั้งแต่การตรวจสอบความเป็นส่วนตัวการสแกนหาช่องโหว่ด้านความปลอดภัยจนถึงการตรวจสอบด้วยมนุษย์อีกครั้ง และนี่คือสิ่งที่ทำให้ AppGallery มีความปลอดภัยสูงสุด มันรับประกันว่าแอปที่คุณดาวน์โหลดจะเป็นเวอร์ชั่นต้นฉบับจากผู้พัฒนาโดยตรงไม่มีการแก้ไขหรือเติมอะไรแปลกปลอมเข้าไปทำให้คุณมั่นใจได้ว่าข้อมูลส่วนตัวของคุณจะไม่ถูกเปิดเผยหรือถูกใช้งานตามสิทธิ์ที่ไม่เหมาะสม โปร่งใสในการจัดการความเป็นส่วนตัว AppGallery ยังมีความโปร่งใสในการจัดการความเป็นส่วนตัว มันแสดงข้อมูลความเป็นส่วนตัวอย่างชัดเจนสำหรับทุกแอปพร้อมคำอธิบายว่าแอปจะเก็บข้อมูลอะไรและต้องการสิทธิ์อะไรทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดว่าจะติดตั้งแอปไหม นอกจากนี้ AppGallery ยังเชื่อมต่อกับฟีเจอร์ปกป้องความเป็นส่วนตัวของ Huawei ได้อย่างลงตัวช่วยให้คุณจัดการสิทธิ์ของแอปได้สะดวกผ่านฟังก์ชัน Privacy Space ทำให้คุณมีความมั่นใจในการใช้งานแอปโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ประสิทธิภาพสูงและใช้งานลื่นไหล AppGallery ทำให้แอปที่ดาวน์โหลดมีประสิทธิภาพสูงและใช้งานลื่นไหล มันรวมถึงการปรับแต่งเพื่อระบบปฏิบัติการ EMUI และฮาร์ดแวร์ของ Huawei ทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การบูรณาการระหว่างซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ทำให้ Facebook ใช้ประโยชน์จากความสามารถของฮาร์ดแวร์ Huawei ได้เต็มที่ทั้งการจัดการหน่วยความจำและการประมวลผลกราฟิกที่มีประสิทธิภาพสูง คุณจะได้รับประสบการณ์การใช้งานที่ดีขึ้นทั้งในการควบคุมความร้อนเครื่องและการจัดการสัญญาณอินเทอร์เน็ตทำให้ Facebook ทำงานได้อย่างราบรื่นและไม่กินแรงเครื่องหรือแบตเตอรี่จนเกินไป อัปเดตอัตโนมัติและดูแลง่าย AppGallery ทำให้การดูแลแอปง่ายขึ้น มันมีระบบจัดการอัปเดตอัจฉริยะที่จะทำให้ Facebook และแอปอื่นๆ อัปเดตอัตโนมัติทำให้คุณมั่นใจได้ว่าจะมีฟีเจอร์ล่าสุดและ patch ความปลอดภัยอยู่เสมอ กระบวนการอัปเดตถูกปรับแต่งอย่างพิถีพิถันเพื่อลดการใช้เน็ตและเวลาในการติดตั้งทำให้คุณไม่ต้องกังวลกับการติดตั้งแอปเวอร์ชันเก่าๆที่อาจมีปัญหาด้านความปลอดภัย เชื่อมต่อระบบนิเวศและสิทธิพิเศษ AppGallery ช่วยให้เกิดการบูรณาการที่สมบูรณ์กับฟีเจอร์ต่างๆ ในระบบนิเวศของ Huawei ทำให้คุณได้รับประสบการณ์ในการใช้ Facebook ที่เหนือกว่า แอปจะทำงานลงตัวกับ Huawei Share สำหรับการแชร์คอนเทนต์ได้สะดวก และรองรับการทำงานข้ามอุปกรณ์กับผลิตภัณฑ์ Huawei อื่น ๆ ทำให้คุณสามารถใช้ Facebook แบบไร้รอยต่อได้อย่างง่ายดาย สิทธิประโยชน์พิเศษและบริการในประเทศ AppGallery มีสิทธิประโยชน์เฉพาะภูมิภาคที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์การใช้งาน Facebook สำหรับผู้ใช้ในตลาดต่างๆ ในประเทศไทย มันให้คำแนะนำคอนเทนต์ท้องถิ่น และรองรับการผสานรวมกับบริการยอดนิยมในภูมิภาค AppGallery มักมีโปรโมชั่นและความร่วมมือพิเศษเกี่ยวกับ Facebook ที่ไม่มีในช่องทางการจัดจำหน่ายอื่น และมีทีมสนับสนุนลูกค้าโดยเฉพาะสำหรับแอปที่ดาวน์โหลดผ่านระบบนิเวศของตนทำให้คุณได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที สรุป AppGallery เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ใช้สมาร์ทโฟน Huawei ที่ต้องการประสบการณ์ในการใช้ Facebook ที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุด มันมีมาตรการความปลอดภัยที่เข้มงวดและการปรับแต่งเพื่อประสิทธิภาพที่เหนือกว่า การผสานรวมระบบนิเวศของ Huawei ช่วยเพิ่มการใช้งานให้เหนือกว่าประสบการณ์ Facebook มาตรฐานทำให้คุณได้รับประสบการณ์ในการใช้งานโซเชียลมีเดียที่เหนือกว่า Huawei ยังคงพัฒนาระบบนิเวศแอปของตนอย่างต่อเนื่องและแกลเลอรี่ยืนยันตำแหน่งเป็นแหล่งที่เชื่อถือได้สำหรับแอปที่ปลอดภัยและปรับแต่งอย่างดีพร้อมใช้ประโยชน์จากศักยภาพของเทคโนโลยีนวัตกรรมของ Huawei คุณต้องลองดาวน์โหลด Facebook ผ่าน AppGallery มาเพื่อสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ และสิ่งที่เหมือนไม่มีใคร